ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยจะสามารถทำธุรกิจ Youpik เนี่ยให้ได้ยอดเงินแบบนี้มีอนาคตไหมเดี๋ยวตามผมมาผมบอกให้นะไป เราไปดูกันเลย แอป Youpik นะครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับให้ดูเลยนี่นะครับเวลาเราโหลดเข้ามาในเครื่องเราแล้วนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแอป Youpik เหมือน Lazada นะครับภายใต้บริษัท Lazada นะครับมีสินค้ามากมายหลักการของมันคือเราทำหน้าที่ affiliate นะครับ นำรูปสินค้าออกไปแชร์ในที่ต่างๆนะครับเมื่อมีคนซื้อนะครับหรือเราไปโพสต์ขายใน Marketplace หรือที่ไหนก็แล้วแต่มีคนซื้อเราได้ค่าขายครับสบายส่วนต่างตัวนี้นั่นเองนะครับทำให้เราสร้างรายได้ได้อย่างที่คุณเห็นก่อนหน้านี้นะครับไปดูเลยการที่จะทำแอปนี้ได้เราจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ Youpiker นะครับผมซึ่งเจ้าหน้าที่ Youpiker นะครับ เรานะครับจะต้องซื้อสินค้าในหมวด Youpiker 400 นะครับ ตอนนี้มีโปรนี่เห็นไหมครับ499 บาทขึ้นไปนะครับเราถึงจะเป็นเจ้าหน้าที่ Youpiker ถูกไหมครับ มันเสียตังค์นี่ครับถูกต้องครับเดี๋ยวผมจะให้ trick นะครับส่วนตัวเลยนะครับไม่หวงนะครับเป็น trick ให้เพื่อนๆลองไปดูเป็นไอเดียแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูเลยสมมุติว่าเราไม่มีตังค์เลยนะครับแม้แต่บาทเดียวนะครับเพื่อนดูสินค้าตัวนี้ครับคลิกมาเราอยากเป็น Youpiker ว่ะเราไม่มีตังค์เลยเพื่อนดูไหมครับให้เพื่อนถือโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับส่งไปให้เพื่อนของเพื่อนดูเองนะครับหรือคนที่เขาสนใจหรือแคปรูปส่งไปทาง LINE Messenger อะไรส่วนตัวเพื่อนนะครับผมประเด็นนี้มาเราเรียกว่าสายเทานิดๆนะครับเพราะเรายังไม่ได้เป็นเจ้าที่ Youpiker นะครับเราเรียกว่าการทำแบบนี้ว่า dropship ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนจะต้องเป็น Youpiker ก่อนเพื่อนถึงจะสามารถเอาภาพออกไปเผยแพร่เป็นสื่อข้างนอกได้แต่ถ้าเพื่อนยังไม่ได้เป็น Youpiker สมควรนะครับโดยโหลดแอปมาแล้วควรจะโชว์รูปแบบนี้โดยมือถือของเพื่อนเองให้กับเพื่อนดูนะครับถ้าเพื่อนคุณสนใจอยากซื้อก็ให้เขาซื้อครับและคุณทำหน้าที่สั่งซื้อแทนเขาโดยรับเงินจากเขามาแล้วนะครับทำการ กดสั่งซื้อแทนเพื่อนคุณใส่ชื่อที่อยู่เพื่อนคุณหลังจากนั้นคุณก็ทำหน้าที่ชำระเงินเองแทนเขาสิ่งที่คุณจะได้คือได้อะไรครับ คุณจะได้เป็น Youpiker ทันทีเพราะมันเป็นสินค้าในกลุ่ม Youpik Choice คุณเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมจะสอนคุณคุณจะได้เป็นเจ้าหน้าที่ Youpiker ฟรีๆเลยเข้าใจไหมครับเพื่อนคุณก็ได้สินค้าคุณก็ได้ Youpiker ฟรีๆดังนั้นเรามาดูครับหลังจากที่คุณเป็น Youpiker แล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ครับนำสินค้าจากบริษัทเห็นไหมครับไปโพสต์ไปทำขายไปแชร์ไปทำ dropship ทำ affiliate ได้อย่างสบายอย่างเช่นคุณจะขายพัดลมคุณก็ขายได้สบายเลยเห็นไหมครับหลังจากนี้ถ้าคุณเห็นแนวแล้วเห็นไหมครับเห็นโอกาสแล้วนะครับให้คุณนะครับกดนะครับทักคนที่เขาส่งคลิปนี้ให้คุณเดี๋ยวเขาจะส่งนะครับ เจ้าตัวนี้ให้กับคุณนะครับผมจะให้ดูนะครับผมเขาจะส่งลิงก์นะครับที่มีหน้าตาเป็นคูปองแบบนี้ให้กับคุณนะครับเพราะว่าเมื่อคุณกดแล้วนะครับคุณจะได้คูปองฟรีๆติดในโทรศัพท์มือถือคุณไปอีก60 บาทนะครับพ่วงปลายนวมแอปไปเลยได้ฟรีๆนะครับในอีก60 บาทแถมนะครับคุณได้ใช้แอปฟรีๆด้วยนะครับ โหลดในแอปเข้าไปในเครื่องคุณได้คูปองอีก 60 บาท แค่นี้แหละครับ ดีไหมครับ 2 อย่างแล้วใช่ไหมครับ แถมคุณเอาแอปนะครับที่ผมสอนเมื่อกี้นี้เอาเทคนิคเมื่อกี้นี้ที่ผมสอนนะครับ ไปทำนะครับ ไปฝึกทำนะครับ คุณจะได้เป็น Youpiker ฟรีๆเลย เคล็ดลับนี้ผมไม่เคยได้บอกใครนะครับ แชร์ไว้สำหรับในคลิปนี้ในทีมของเถ้าแก่คลองถมเท่านั้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองนะครับทักคนที่แนะนำคุณนะครับ และคุณจะได้มีอาชีพแบบนี้เห็นไหมครับที่ผมให้ดูเห็นไหมครับผมนี่ครับคุณจะเป็นเจ้าของแอปนะครับร่วมกับบริษัท Youpik เขาโดยคุณสามารถนำสินค้าต่างๆทั้งหมดนี้ไปขายได้อย่างสบายเลยครับโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของทุกอย่างนะครับแอป Youpik ทำให้คุณทั้งหมดเลยหวังว่านะครับคุณจะได้เป็นนะครับ เศรษฐี <laughs> หรือว่าเป็นไม่ต้องพูดเศรษฐีดีกว่ามีรายได้แบบผมอย่างนี้ในอนาคตนะครับโดยเรียกว่าอาชีพจับเสือมือเปล่าเลยนะครับผมแชร์ให้แล้วหวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนไปดูแล้ววิเคราะห์ดูแล้วน่าจะมีประโยชน์นะครับว่าวันหนึ่งคุณอาจจะได้นะครับทำธุรกิจแล้วเติบโตเป็นแบบนี้นะครับโดยที่ไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยโดยใช้จากทุนคนอื่นนั่นเองเราเรียกเทคนิคแบบนี้ว่าการจับเสือมือเปล่าครับผมสวัสดีครับ